ด่านขุนทดเลือกตั้งสุจริตไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง ด่านขุนทดเลือกตั้งสุจริตไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง ด่านขุนทดเลือกตั้งสุจริตไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงเฮ้ ค้างไว้ค้างไว้ถ่ายภาพก่อน
เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาเถอะมามารวมหัวใจ